วันนี้เราตามรีวิวมากินลูกชิ้นจอมยุทธนะต่อคิวสองชั่วโมง คนเยอะมาก คนเยอะตามรีวิวจริงๆ ต่อต่อคิวหนึ่งชั่วโมงซื้อกี่ไม้ซื้อสองไม้ ดูพริกนะคะ วันนี้ต่อคิวไม่นานแป๊บเดียว เราไปกินกัน เรามาลองกินลูกชิ้นจอมยุทธกันนะคะ นี่ซื้อมาแล้ว ต่อคิวยาวหนึ่งชั่วโมง <laughs> พูดเวอร์ไปแป๊บเดียวเอง ผมบอกเลยว่าร้านนี้คือน้ำจิ้มอยู่ จิ้มนี่คือแบบ แบบแบบแบบ <laughs> คือน้ำจิ้มคือเผ็ดมากอะดูสิ สี คือพริก พริกพันเม็ดอะ ยกสวนพริกมาเลย มาชิมกัน ว่าจะอร่อยตามที่แบบทุกคนรีวิวกันหรือเปล่านะ นี่ อันนี้เป็นลูกชิ้นหมูซื้อแต่ลูกชิ้นหมูมาอย่างเดียวเลย จิ้ม พอกิน โอ้โห เรามาชิมกันนะ อืม
อร่อยไหม
เผ็ดอ่ะ <laughs> เคยเห็นว่าเผ็ดอ่ะ อืม
ไม้ละเท่าไหร่คะ
ไม้ละสิบบาทค่ะ
อืม
ถ้าไปก็ต้องซื้อสิบไม้ เพราะต่อคิวนาน ไม่งั้นไม่คุ้ม อร่อย ได้กินแล้ว
ร้านอยู่ตรงไหนอ่ะ
จำไม่ได้ นี่ ใครอยากลองกินนะ ร้านตั้งอยู่ถนนกาญจนานะคะ หน้าปั๊มปตทไปต่อคิวได้เลยหนึ่งชั่วโมง <laughs> ไม่ถึงหรอก อันนี้ก็พูดเกินไป นี่แต่ร้านเขาน่ากินจริงๆ ทีเด็ดอยู่ที่น้ำจิ้มพริกเยิ้มๆ ต้องลองแล้วแหละ สมคำล่ำลือกับคำรีวิวจริงๆ ทุกคนรีวิวว่าแซ่บ แซ่บจริง ได้กินแล้ว อยากรีวิวลูกชิ้นจอมยุทธบ้าง บอกเลยว่าครั้งนี้เป็นรีวิวอาหารครั้งแรกนะคะ จะฝึกมารีวิวบ่อยๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้นีน่าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บอกลาด้วยลูกน้ำจิ้มลูกชิ้นเยิ้มๆ ดูสิ โอ้โห